แล้วโซเฮเคยรบแบบจริง ๆ จังๆไหมครับ
โอ้โห เยอะเลยค่ะ ตัวอย่างแรกคือปีคศ เก้าร้อยสี่สิบเก้า พระวัดโทไดจิ ห้าสิบหก รูป เดินขบวนเข้ากรุงเกียวโต ประท้วงเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาส แล้วไปปะทะกับพระวัดอื่นกลางถนน
พระปะทะพระใช่ครับ และในช่วงหลังวัดต่างๆ ก็เริ่มตั้งกองทัพของตัวเองเต็มรูปแบบ ยกพวกเผาวัดคู่แข่ง เหตุการณ์นี้เกิดบ่อยจนเป็นวัฒนธรรมการรบของวัดไปเลยก็ว่าได้
ฟังดูโหดกว่าซามูไรอีก แล้วเวลาออกรบ พระโซเฮใช้อาวุธบ้างคะ
อาวุธหลักคือนากินาตะ หรือง้าวด้ามยาว ฟาดได้เป็นวงกว้าง บางวัดมีธนู มีดาบและชุดเกราะเหมือนซามูไรเลยครับ แต่ที่พีคสุดคือมิโคชิ หรือศาลเจ้าพกพา
ศาลเจ้านี่เหรอคะ
ใช่ครับ พวกเขาจะยกศาลเจ้าขึ้นเกียวมาด้วยเวลาประท้วง เพื่อสร้างแรงกดดันว่าถ้าทำร้ายพวกเราเท่ากับลบหลู่เทพ เป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ศัตรูกล้าทำอะไรไม่ถนัดเลย